ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่น
ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่น ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่น
เสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะแยะมาก ว่าพี่เขตเนี่ยไปประกวดและกวาดและคว้ารางวัลมามากมายเลย
เป็นเด็กพืชศาสตร์ครับเรียนเอกพืชนั่นเองใช่
เอกพืชก็เลยใส่ใจพืช
ใช่ครับ
การประกวดระดับประเทศครั้งแรกมันจะตื่นเต้นขนาดไหนอะมือสั่นไหมคะ
ใช่ สั่นทั้งตัวเอาเงี้ยสั่นทั้งตัว
ไม่เหลือ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันกับครีม นางสาวณัฐพิมลบัวผุดจากสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์สาธิตและนวัตกรรมเกษตรนั่นเองค่ะครีมจะพามาเจอกับรุ่นพี่ตัวตึงของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราค่ะ ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่นและกวาดรางวัลมามากมายเลยค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่เขตจากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนั่นเองค่ะ เรามาตามครีมไปหาพี่เขตกันเลยค่ะ พี่เขตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้พี่กำลังตรวจหาตัวของแมลงศัตรูพืชแล้วก็กำลังกำจัดตัวของใบพืชที่ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วแล้วก็ไม่สามารถสร้างอาหารให้กับต้นพืชได้แล้วนะครับกำจัดทิ้งเพื่อให้ต้นพืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนั่นเอง
ให้พี่เขตแนะนำตัวกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อเขตครับฤทธิไกรมาศเมฆตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่4หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมครับสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารเป็นเด็กพืชศาสตร์ครับเรียนเอกพืชนั่นเองใช่
เอกพืชก็เลยใส่ใจพืช
ใช่ครับ
หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะ
มีรายวิชาสำหรับสอนให้นักศึกษาเนี่ยครับได้ทดลองปลูกพืชเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็คือเราจะไม่ปลูกในดินละเราจะเปลี่ยนมาปลูกแบบไม่ใช้ดินมันบ้างนะครับทดลองนะครับในการเรียนทางด้านการจัดการการปลูกพืชผักมีส่วนของวิชาทางด้านสัตวศาสตร์ในการศึกษาและก็ผลิตสัตว์เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตทางด้านสัตว์ที่มีคุณภาพนั่นเองพอช่วงปีที่1หลังจากที่เราได้เรียนนะครับเกี่ยวกับวิชาทั้งสองหลักสูตรทั้งพืชทั้งสัตว์เนี่ยน้องๆก็จะเกิดความสนใจได้เลือกนะครับสาขาที่ตัวเองชอบพอเข้าปีที่2เนี่ยก็จะเน้นเฉพาะเจาะจงของแต่ละสาขาวิชานั้นๆนะครับอย่างของพี่ก็จะเป็นฝั่งพืชก็จะศึกษาเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของการควบคุมโรคและแมลงเรื่องของให้ปุ๋ยพอเราได้ผักที่ดีและมีคุณภาพแล้วครับจะนำไปสู่ process ขั้นต่อไปก็คือการวางจำหน่ายทำการตลาดเอาพืชผักพวกนี้ไปแปรรูปให้กับผู้คนที่สนใจหรือว่าเป็นผู้บริโภคนะครับได้บริโภคผักนั่นเอง
แสดงว่านะคะน้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนแล้วก็เลือกสาขาได้ตอนปีไหนนะคะพี่เขต
ช่วงปี1ครับช่วงปี1เทอม2ก็สามารถที่จะเลือกสาขาที่ตัวเองชอบได้แล้วระหว่างพืชและก็สัตว์นั่นเอง
เพราะบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ้ยหลักสูตรเนี้ยมันมีความสำคัญต่อปัจจุบันของเรายังไงคะ
พี่อยากจะให้ทุกคนมองภาพกว้างๆก่อนว่า ปัจจัยที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตนะครับก็คือตัวของปัจจัย4ที่หนีไปไม่พ้นเลยก็จะมีตัวของอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคนะครับตัวของอาหารเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการเกษตรโดยตรงเลยนะครับตราบใดที่คนเรายังมีการบริโภคพืชผักผลไม้หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์นะครับการเกษตรก็ยังมีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์หลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมนะครับเน้นให้นักศึกษาเนี่ยนะครับได้นำตัวนวัตกรรมต่างๆมาประยุกต์และปรับใช้ทางด้านการเกษตรนำความรู้ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยนะครับส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้ผลิตผักที่ดีมีคุณภาพปลอดสารพิษ
งั้นคิมขอแบบว่าไปเดินไปคุยไปข้างนอกได้ไหมคะแบบให้ลมโกกหน่อย
ได้ครับ ได้
พี่เขตคะนั่นคืออะไรเอ่ยโคกอะไรกันน่ะ
โซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนของคอกแพะนะครับที่มีการเลี้ยงแพะเพื่อให้นักศึกษาฝั่งสัตวศาสตร์เนี่ยนะครับได้ศึกษาการผลิตแพะเบื้องต้นการจัดการแพะและก็การดูแลโรงเรือนต่างๆนะครับเพื่อให้ได้แพะที่ดีและมีคุณภาพนั่นเอง
ถ้ามีแพะอย่างนี้มีรีดนมแพะไหมคะเนี่ย
มีครับมีการรีดนมแพะใช่มีการฝึกให้หมดเลย
แสดงว่าก็ เอานมแพะนี่ไปขายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนำไปแปรรูปนะครับซึ่งกระบวนการแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของฝั่งอาหารก็จะมีการแปรรูปเป็นนมแพะโยเกิร์ตนมแพะต่างๆนั่นเอง
เราทำกินเองผลิตกินเองประหยัดไปเยอะแล้วก็คุณประโยชน์ของนมแพะนี่เยอะมากๆเลยค่ะนอกจากเรื่องแพะแล้วเนี่ยครีมไม่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะแยะมากว่าพี่เขียนเนี่ยไปประกวดและกวาดและคว้ารางวัลมามากมายเลยบอกครีมหน่อยได้ไหมว่าไปคว้ารางวัลอะไรมาบ้าง
ใช่ ใช่ครับ ล่าสุดเนี่ยพี่ก็ไปได้รางวัลคนดีศรีเกษตรจากสภาคณบดีการเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เครือข่ายสถาบันภาคีสี่จอกแห่งชาติแต่ว่ารางวัลที่พี่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็จะเป็นรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานรางวัลนี้เนี่ยมีความยากมากตรงที่เขาจะพิจารณานักศึกษาที่มีคุณสมบัติ5ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนการจัดการเวลาและการทำงานนะครับด้านสุขภาพความประพฤติคุณธรรมจริยธรรมและด้านสุดท้ายก็คือการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม
คือรางวัลที่พี่ชอบและภาคภูมิใจมากที่สุดเลยใช่ไหมหรือว่ายังมีรางวัลอื่นอีกไปอยู่
รางวัลแรกที่พี่ได้มาเป็นรางวัลระดับประเทศในการแข่งขันนวัตกรรมทางด้านการเกษตรนะครับในงาน Thailand Research Expo 2021 ที่เซ็นทรัลแกรนด์อันนี้เป็นรางวัลแรกแล้วก็เป็นรางวัลระดับประเทศครั้งแรกเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ขึ้นกรุงเทพแล้วไปแข่งรอบระดับประเทศตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นแม้กระทั่งการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
ตอนขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วนี่คือการประกวดระดับประเทศครั้งแรกมันจะตื่นเต้นขนาดไหนอ่ะมือสั่นไหมคะ
ใช่ สั่นทั้งตัวเอาอย่างนี้สั่นทั้งตัวจนกระทั่งตอนที่ขึ้นรับรางวัลไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัลด้วยแต่ว่าด้วยศักยภาพของทีมและความตั้งใจของเราที่ซักซ้อมกับทางคณาจารย์ประจวบกับอาจารย์ที่ซักซ้อมเนี่ยเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพทำให้งานออกมาเนี่ยมีคุณภาพถูกตาต้องใจกรรมการเป็นผล
ไม่เหลือ ถูกตาต้องใจกรรมการ
ให้ได้รับรางวัลนั่นเองใช่
แล้วรางวัลส่วนใหญ่ที่พี่ไปประกวดนี่เป็นการประกวดแบบกลุ่มหมดเลยใช่ไหมคะ
นักศึกษารางวัลพระราชทานคนดีศรีเกษตรเนี่ยก็จะเป็นรางวัลเดี่ยวตัวของนวัตกรรมเนี่ยครับก็เราก็ต้องฝึกการทำงานเป็นทีมก็จะมีทีมมีกลุ่มของตัวเอง
ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่นขนาดนี้แล้ว แบ่งเวลาเรียนยังไงอ่ะ
เน้นการที่ประเมินตนเองเป็นหลักก่อนตัวเองเนี่ยไหวที่ระดับไหนในเวลาที่เราลงทะเบียนเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นมาแล้วว่าวิชานี้นะจะเรียนเกี่ยวกับด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อาจารย์ผู้สอนเป็นอาจารย์คนนี้พี่จะประเมินก่อนว่าอาจารย์เนี่ยแกจะมีวิธีการออกข้อสอบยังไงการให้คะแนนแบบไหนอะไรยังไงบ้างเราก็จะรู้ว่าเราควรจะอ่านหนังสือไปประมาณไหนพอเราทำแบบนี้เราก็จะสามารถที่จะประหยัดเวลาในโซนของการเรียนไปได้เยอะส่วนการทำกิจกรรมครับพี่มองภาพรวมว่าระยะเวลาที่เราอยู่ในมหาลัยเนี่ย4 ปีเพราะงั้นพี่จะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด
เพราะว่า4 ปีในรั้วมหาลัยนี่คือเป็นเวลาที่สั้นมากๆมีโอกาสอะไรก็คือคว้าทั้งหมดใช่
ใช่สั้นมากๆคว้าก่อนครับ
พี่เขตคะทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่นขนาดนี้เป็นตัวตึงตัวท็อปของมอแล้วหนูอยากรู้มากเลยทำไมพี่เขตถึงเลือกเรียนที่มอวลัยลักษณ์เหรอคะ
ก็เหมือนกับน้องๆม.6 ทั่วๆไปครับที่กำลังมองหามหาวิทยาลัยเรียนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ก็คิดถึงว่าพี่เรียนไปแล้วเนี่ยพี่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจหรือว่าหวังเอาไว้หรือเปล่านะครับพี่ก็มองอยู่3อย่างฮะอย่างแรกพี่มองถึงโอกาสที่จะใช้ในการเติบโตโอกาสต่างๆสำหรับการแข่งขันการพัฒนาตัวเองอันที่2ก็คือพิจารณาบุคลากรอาจารย์ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราเนี่ยเก่งมากน้อยขนาดไหนอันที่3ก็คือมองถึงสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยจะส่งผลอะไรกับเราบ้างพี่ก็มองหามหาวิทยาลัยทั่วภาคใต้ครับก็ไปสะดุดใจกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี่แหละฮะตอนนั้นก็ประจวบเหมาะมีอาจารย์เข้าไปแนะแนวนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมวันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับให้พี่มาศึกษาและมาเรียนที่นี่พอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็รู้สึก happy เป็นอย่างมากทั้งคุณสมบัติดังกล่าวที่พี่บอกไปข้างต้นทั้ง3ข้อครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตอบโจทย์หมดที่นี่มีสวนเยอะมากนะครับสวนที่พี่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยนะครับ
วิชอบเหมือนกัน
ใช่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นวิวทั่วเขาหลวงซึ่งก็จะมีปุยเมฆเนี่ยลอยอยู่ข้างบนอันนี้ก็จะเป็น unseen ของนครศรีธรรมราช
แล้วอยากรู้จังเลยค่ะว่าน้องๆที่สนใจหลักสูตรนี้ค่ะจะเข้ามาเรียนได้ยังไงต้องจบสายอะไรบ้างเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
สำหรับน้องๆที่สนใจหลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมนะครับก็ต้องเป็นน้องๆนะครับที่เรียนสายวิทย์คณิตนะครับเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 2.5 สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับผ่านทางเพจสำนักวิชานะครับ search คำว่าสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หรือสามารถที่จะติดตามนะครับเพจสาขาก็เกษตรศาสตร์และนวัตกรรมนะครับใน Facebook นะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะมีเว็บไซต์ของสำนักวิชา act.wu.ac.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปกดติดตามนะครับตามข้อมูลข่าวสารของสำนักวิชานะครับกิจกรรมต่างๆของสำนักวิชาได้นะครับ
และวันนี้นะคะเรามาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วทีมขอขอบคุณพี่เขตมากๆเลยนะคะขอขอบคุณศูนย์สาธิตและพัฒนานวัตกรรมเกษตรที่อนุเคราะห์สถานที่สวยๆและวันนี้รายการของเรารายการ Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์ขอขอบคุณและขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ วลัยแลนด์ดินแดนวลัยลักษณ์ สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย